วันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2542 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เมื่อทรงดำรงพระอิสริยยศ หม่อมเจ้าสิริวัณณวรีมหิดล เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมดัสตัน เครือรัฐออสเตรเลีย ในพิธีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยอีดิธโคเวนแห่งรัฐออสเตรเลียตะวันตก พิธีถวายทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในครั้งนี้ สืบเนื่องจากทางมหาวิทยาลัยได้ทราบถึงพระราชจริยวัตรและพระราชกรณียกิจในฐานะที่ทรงเป็นทูตสันถวไมตรี ระหว่างราชอาณาจักรไทยกับนานาประเทศและออสเตรเลีย รวมทั้งความใส่พระราชฤทัยในด้านการศึกษา การพัฒนาการศึกษาของประเทศให้ได้มาตรฐาน เพื่อยกระดับความรู้ ความสามารถของประชาชน ให้รองรับกับการพัฒนาประเทศ รวมทั้งยกฐานะความเป็นอยู่ของประสบกนิกรให้ดีขึ้น ทางสภามหาวิทยาลัยจึงได้มีมติให้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ฮอนโนริคอซาซึ่งเป็นปริญญาสูงสุดของมหาวิทยาลัยที่จะพิจารณามอบให้กับบุคคลที่มีเกียรติหรือสร้างคุณูปการอันเกิดประโยชน์ต่อการศึกษาในเชิงศิลปศาสตร์หรือบุคคลที่อุทิศตนสร้างประโยชน์ต่อสังคมอย่างแท้จริง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระองค์แรกที่ทางสภามหาวิทยาลัยอิทิโคเวนมีมติให้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย นับได้ว่าเป็นการยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศที่มีมาอย่างยาวนาน